ได้รับเกียรตินะครับเทศบาลโคกตูมเป็นเจ้าภาพดูแล บ้านหลวงรับราชทูตเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ในสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ในการดูแล ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในงานสมเด็จพระนารายณ์ก็ เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่มีความสำคัญ และน่าสนใจครับ เพราะว่าในสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ที่มีความกว้างขวางนะครับแล้วก็มีความเป็นอิสระ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ เดินได้ตลอดทั้งบริเวณและสามารถที่จะถ่ายภาพ ได้โดยที่ไม่มีสิ่งรบกวนนะครับ แล้วก็มีการแสดง แสงสีนะครับแล้วมีดนตรีตลอดทั้งสิบวันนะครับก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวเที่ยวเยี่ยมชมบ้านหลวงราชทูตเจ้าพระยาวิชาเยนทร์แห่งนี้ครับและในการแต่งกายที่ท่านเห็นอยู่นะครับในงานก็จะเป็นการแต่งกายย้อนยุค ในสมัยฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกความแตกต่างหนึ่งในสมเด็จพระนารายณ์เพราะฉะนั้นเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่จะแต่งกายในลักษณะย้อนยุค ในตรีมของฝรั่งแต่ว่าท่านใดที่จะนุ่งโจงห่มสบาย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนอีกครั้งครับ